โพสต์นี้พลีชีพ ต๊ะนารากรคัดค้านด่าทอคำว่าแก่ หลังเปิ้ลจารุณีแสดงจุดยืนหนุนลุงตู่ จากกรณีที่นางเอกรุ่นใหญ่ เปิ้ลจารุณี ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจน พร้อมหอบกระเช้าให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สู้ต่อเพราะมีอุดมการณ์เดียวกันคือรักสถาบัน งานนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามออกมาโพสต์โจมตี ด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรงว่า แก่หิวแสง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล ล่าสุดต๊ะนารากร ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยการคัดค้านการใช้คำว่าแก่ ด่าทอ หรือเหยียดหยามกันผ่านทางสื่อโซเชียล โดยระบุว่า โพสต์นี้พลีชีพ ขอใช้สิทธิพลเมืองคนหนึ่งคัดค้านการใช้คำว่าแก่ ด่าทอ หรือเหยียดหยามกันผ่านทางสื่อโซเชียล มีคำมากมายที่สะท้อนความรู้สึกต่อต้าน หรือไม่เห็นด้วย แต่ไม่ควรใช้คำว่าอีแก่ อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่คุณจารุณีออกมาแสดงความเห็นของเธอ เมื่อวานนี้เป็นการสะท้อนความคิด และความเชื่อตามข้อมูลที่เธอได้รับรู้มา ไม่เกี่ยวกับว่าเธอแก่หรือไม่แก่ เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่บางส่วนไม่เคยดูผลงานของคุณจารุณี ไม่เคยมีความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเธอเคยสวย และครองตำแหน่งนางเอกอันดับหนึ่งอยู่นานหลายปี ขอร้องเถอะเลิกบูลลี่เรื่องอายุและสังขารกันเสียที วันนี้พวกคุณยังหนุ่มยังสาว แต่สักวันพวกคุณก็ต้องแก่เหมือนกัน ไม่มีใครหลีกหนีความจริงเรื่องนี้ไปได้